ลอง
พี่เบม
ไปกันนี้
พี่เบ
สามเกียร์เนี่ย
ม พี่เบม
ยังอยู่ ผ่านจบ
พี่เบม
ร้าน
2J 2J 6 MT
2J 6 MT ผมเคยมีใน body แต่ผมไม่เคยเครื่องตัวนั้นไม่เคยน็อกแต่ถ้าผมซื้อ short block อะ70,000มี
2J นี่ทนนะเครื่องนะทนพี่ได้
60,000มีทน คือทนตีนได้อะบูถึง 2บาร์แต่ลากยาวไม่ได้สันดานเครื่อง
RB อะ
2J หรือเครื่องที่ไม่ได้ทำไส้นะหรือต่อให้
นั่นคือแรงกว่านี้เลย
ขอเกียร์หนึ่ง smooth นะ smooth เอาแค่นี้เนาะ
แค่นี้พอแล้ว เป็นไงพี่สรุปให้หน่อยเครื่องต่างกับบีไหม
ดี ต่างจากบีเยอะ
この番組は
คุยไปครับวันนี้กับเพจทอยนะครับ
ご覧のスポンサーの提供でお送りします。
คลิปที่แล้วมีแต่คนชอบ
ชอบหรือด่า
ก็คุณรีวิว3ประตูราคาขึ้นเลยนะ
เวอร์
จริงเขาหากันเต็มเลยสีเหลือง
แล้ววันนี้รีวิวอีเนี่ยมันจะขึ้นได้ไงไม่มีทางอ่ะ
วันนี้จะลองคันนี้เหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ระดับนี้ คันนี้แม่งไม่มีทาง
<laughs> อันนี้ดีกว่า
นั่น DC5
นี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
โคโควา สตูดิโอฟิปสตูดิโอです
อ่ะ
ここエリアは
โอเค
エリア
พัทยานะครับ
32です
พอดีหลังแข่งรถเสร็จก็เดี๋ยว
แปล
แปลอะไรเขาโควานี่คืออยู่พัทยานี่แหละ
อยู่ที่ area 32ริมถนนสุขุมวิทเลยนะอยู่ที่สุขุมวิทพัทยา32คือซอยแต่ว่าร้านเขาอะเจริญก้าวหน้าอยู่แล้วแหละนะ
นี่กาแฟ
แล้วก็มีร้านอาหารมีนี่ยกเครื่องยันทำรถซิ่งโคตรเทพเมื่อกี้ไปคุยมาแล้วนะเขาบอกว่าวันหนึ่งจะเอารถมาให้พี่เขาทำให้ได้เพราะว่าดูเป็นช่างแบบรู้จริงร้านอาหารโคตรเก๋ดูเด็เชียมีคนมีเด็กแดนแปด
เหรอ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่ง
นี่เด็กแดน
คนนี้ดราม่า
เด็กแดนแปดเด็กเดิน
คนนี้ได้ข่าวว่าโดนด่าในคลิป
ใครด่า
โหลูกเพจพี่
ไม่เมผมแค่บอกแจ้งแค่นี้เสียงดังเฉยๆ
ก็เหมือนหน้าตาร้องไห้คนในเน็ตบอก
ตาซึมเลยเหรอตาเชื่อม
<laughs> ใช่
ไม่รู้เจ็บพี่ขอโทษนะไม่เดี๋ยวเป็นน้องรักผม
อยู่โน่ร้องไห้
มาฝึกงาน
มันไม่ได้มันไม่ยอมผ่านงานเอางี้เอาตรงๆว่า แม่งชอบเติมแล้วตัวแล้วนิ่งอ่ะ
<laughs>
ต้องเรียกสติมันหน่อยบางทีเขาแบบชอบหลับในน้องมันชอบหลับในแล้วก็แบบเจ๊เดินอย่างเงี้ยเฮ้ย
อ๋อ <laughs> วันนี้ขับไปคุยไป
เลิก อย่าไปบูลลี่น้องผมเรามานี่ดีกว่า
หลังจากที่3ประตูมีคนให้รีวิวแล้วตอนนี้
แต่วันนั้นไม่พังนะ
ไม่พัง DC5 รีวิว
ใครมาบอกว่าผมเหยียบควายควายก็ตายผมเถียงนะผมเหยียบรถเขายังไม่พังเลยเพราะ
<laughs> ขับช้าไม่ได้เร็วเจ้าของรถก็ไม่ได้กลัวแค่ acting
นั่น acting เดี๋ยววันนี้เอาให้เฮียนเลย
พี่ผมบอกก่อนผมมาที่เนี่ยวันนั้นมาพัทยาเฮดรั่ว พี่เขาดูให้นะที่เนี่ย
ที่นี่ header
รั่ว
เขาซิ่งขนาด header รั่วได้เหรอวะผมรอบคุณจัดขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วตอนแรกผมคิดว่าเป็นเฮดเดิม รั่วเสร็จรู้เลยว่าเป็นเฮดสปูน
สปูนด้วยเขาพันผ้ามาคุณถึงไม่รู้
<laughs> ของดี ใช่ไม่รู้
อ๋อนั่นดิ อ๋อเขาพันผ้ามาคุณเลยไม่รู้
อันนี้หลายคนอยากรู้ว่า K20 เป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่บีมลองรีวิวรู้แล้วกัน
โอเคคุณไม่ได้พันผ้าเลยก็ดีนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
คนเดี๋ยวนี้มันชอบบางทีหลายทฤษฎีเว้ยแต่ก่อนนะเขาบอกพันผ้าโอเคอมความร้อนไม่ให้กระจายไปสู่ห้องเกียร์อุโมงค์เกียร์อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสยุคใหม่เนี่ยมันคลายความร้อนเร็วแล้วเว้ย
อืม
คือหมายถึงวิ่งมาถ้าลมปะทะมันจะลดอุณหภูมิเองถ้ารอบต่ำลงอันเนี้ยช่างกูรูบอกมาคนที่บอกคือพี่เหน่งไดรเวอร์มอเตอร์สปอร์ตกูรู Honda นั่นแหละอ้าวผมได้ขับยัง
อืม อืม ผม ได้ครับบอกที่ขายก่อนสิ
นิสัยคืออะไร
Honda เป็นไงดีไฟ
สันดานเลยดีกว่า ผมเป็นคนที่บ้านขายอะไรฮะเวลาคนสตาร์ทอะใช่ผมจำเสียงไดสตาร์ทได้
ฉกป่ะพี่
เสียงไดสตาร์ท Honda แม่งไม่เหมือนใครถูกป่ะ มันจะแหลมแหลมใช่ถึง ไอ้นี่ก็เช่นกันนิสัย Honda คือเป็นเครื่อง NA ที่รอบจัดนะต้องบอกว่าผมเป็นเด็กสันดานเทอร์โบ แต่คนที่ไม่เทอร์โบก็มีผมเคยขับไอ้บ้าเนี่ย370เนี่ย เครื่อง2ลิตร SR แม่งแรงกว่าเทอร์โบอีกปลายแม่งวิ่ง28นะ
อืม
เดิมๆ Nismo อ่ะของพี่โน้ตโปเตโต้แล้วผมก็ drift รถเขาไปโดนฟุตบาทขอโทษ
<laughs> แล้ววันเนี้ย
ครับพี่
แล้ววันเนี้ย
ฮะ
วันเนี้ย
เฮ้ยไม่โดนอันนี้เรา
อ่ะ รอบๆก่อน
คุณ
รีวิว
สภาพคุณน่ะ
รถเดิมใช้งาน
ขอใช้คำว่าสภาพเพราะสภาพแม่งโคตรซิ่ง แล้วคุณจะให้ผมขับเดิม คุณให้ผมเดินดีกว่า
อันนี้เริ่มเดิมจริงวิ่งใช้งาน
แต่ว่าทำไมอ่ะแต่คุณแต่งใช่ห้องเครื่องคุณดูเดิมแต่คุณมีของแท้หมดอ่ะ
ก็มันได้ราคาดีไงเราก็หาของที่แบบมือสอง
เพราะยางหม้อน้ำอ๋อยังซิ่งอีกเหรอแซมโก้เหรอ
มาทั้งชุดมาทั้งชุด JS หมดเลย JS หมดเลยแต่จริงๆเราไม่ได้เบิกนะเราหาพวกจากจังมา
อ๋อ JS Racing ใช่เหรอ
ใช่ครับจากพวกรถแข่งที่มันถอดเราก็ซื้อแบบราคาได้
จริงเอ้ยโห header แม่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
header Spoon
อันนี้สูตรเลย421ดีว่ะ
433พี่กองหน้า3
สี่ ฮะ
กองหน้า3กองหลัง4
จริงเหรอ
ใช่433พี่เคยดูบอลป่ะไม่ดู
ไม่เคยดูผมเป็นคนไม่ดูบอลอ๋อนี่มุกอ๋อที่คำถามมีกองหลังกูเข้าใจละกูขอโทษไม่กูเป็นคนไม่ชอบดูบอลตั้งแต่เด็กรู้ว่าเพื่อนเคยไอ้สัตว์ไม่อยากพูดตอนนั้นม.2
<laughs> เล่นมุก แป๊กเลยมุกแป๊กเลย โอเค อ๋อ
ไว้เฮียเพื่อนบอก มึงรู้จักโอเดฟฟอร์ดป่ะ
อ๋อไม่รู้จัก
กูตอบว่าอะไรวะกูไม่ชอบฟังเพลงฝรั่ง
<laughs>
โคตรโง่ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้งงเมื่อกี้งงพี่
พูดเลยไงเขาอยู่เลยโอเดฟฟอร์ดพ่อไงฝรั่ง
บีมเขารู้ว่า433คืออะไร
รู้แล้วไงบอล
อ่ะปิดฝา
ผมมันคอรถยนต์คุณพูดเรื่องฟุตบอลได้ไงผมชอบดูมวยชอบดูบอลดูแค่นี้
วันนั้นขับเครื่อง B วันนี้ขับเครื่อง K
ดูรถฮะ
วันนั้นขับเครื่อง B ยังไง
เครื่อง B อ่ะสันดานเครื่องมันนะต้องบอกเลยว่ารอบสูงรอบจัดแต่ K แม่งมี torque และ power band ที่อลังการกว่าเพราะว่า CC ที่มันสูงอันนี้ต้องปิดฝาดีๆหน่อยพวกอู่รถมึงจำไว้นะฝาคาร์บอนมึงอย่ามาปึ้งปังปึ้งปัง
ฝาไฟเบอร์
มันจะแตกเพราะความร้อนที่มันอมเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วมึงทำให้มันแตกอีก
นี่ญี่ปุ่นเขาเลยทำระบายใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้ทำระบายแต่บางที่
อันนี้มันเก่งนะมันรูแบบเข้าออกกองพอดีนะกันชน
ทำมา fitment มันเป๊ะไงถ้าคุณซื้อของปลอมมันก็ไม่เป๊ะ
ชุดแต่ง เขาไม่ได้คิดนะญี่ปุ่นคิดมาหมดเลยมั้ยรูเข้านี่นี่ออกกองดูดหมดเลย
คนไทยก็คิดได้ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเอารีโวพาให้ดู
<laughs>
ทำไมต้องญี่ปุ่นอย่างเดียวคนไทยแม่งก็เก่งเว้ย
โอเค
อ่ะ
รอบๆก็ดีรอบๆก็ดีผูคุณจะขึ้นอย่างเดียวรอบๆเป็นยังไง
ผมอยากขับ
ดูเป็นไง
ล้อคุณผมชอบสไตล์คุณ คือคุณเป็นคนแต่งรถอะ มีรถนิยมเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะยางบางกว่านี้นิดนึงเพราะคุณเดินทางไง คุณตอบโจทย์ว่าอ้าวยีราฟนี่คือรู้เลยว่าขับในเมืองเยอะใช่ป่ะแต่วิ่งต่างจังหวัด
ไม่เมื่อวานที่จะให้พี่ลองจริงผมใส่ตองแปดแต่ยางหมดสภาพแล้ว
เออดีแล้วไม่ให้คุณลองเดี๋ยวจะเป็นรายจ่าย
<laughs> เดี๋ยวลื่น วันนั้นเมื่อวานไปพัทยาลื่นเหรอจริงหมดแล้วก็เลยรีบไปเปลี่ยน
ลื่นเหรอ ไม่ช่วงนี้หน้าฝนบิมบอกเลยนะหลายๆคนอย่าเคี่ยวนะเว้ยยางเหมือนรองเท้าอ่ะถ้าพื้นรองเท้าไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่
มันเจออะไรมันก็ลื่น
อืม
เหมือนมึงใส่รองเท้า ใส่รองเท้าแตะไปเซิร์ฟสเก็ตอ่ะมันจะเทพได้ไง
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันยางสำคัญเว้ยเพราะอะไรอ่ะ
ร่วงนะ ท่อฟิลหมดเลยครับท่อไทเทโยโย่
ไทเทเนียมอีก เฮ้ยกูทันนะ ช่วงล่างซัมมิตอ๋อโอเคเฮ้ย
อันนี้โช้คเป็นทีเวนะ
แล้วโช้คอะไรอ่ะ
ทีเว N&M ลองดู feel แต่อยากใส่
โอ้ย
silver อ่ะ
ข้างล่างคุณสะอาดใส่ silver เข้าแล้วคุณโจ
คุณ นี่คุณเปิดดูรถใช้งาน DC5 เผื่อใครอยากรู้มันขนของได้เยอะนะ
โอ้
พับเบาะได้อีกอะไรอีก
อันนี้ก็สามารถวางถุงกอล์ฟได้
สบายพับเบาะเนี่ยคุณพับเบาะให้ดูเลยเนี่ยพับเลย เห็นป่ะรถใช้งานบอกแล้ว DC5 ดูดิ
อ๋อโอเคเนี่ยขนตู้เย็นได้แล้ว
โอเคอ่ะไปลองขับดีกว่า
โอ้ แล้วเข้าไปนอนเลยเข้าห้องนี้ได้ไหม
<laughs> ใหญ่ <laughs> เอายางอะไรออก
อ๋อไม่เอา อ๋อไม่เอานะ
ไป
แล้วเนี้ยอะไรของแต่งคุณก็จัดการมา
ของเดิมหมดอันนี้งาน custom เมืองไทยคือเราอยากได้ให้มันแบบว่าไม่เป็น GT Wing อะแต่อยาก
แต่ผมพูดเลยนะลำนี้สภาพดีนะเพราะว่าโช้คเชิร์กอะไรยังไม่ตายหมายถึงว่าโช้คฝาโปร่งอ่ะเพราะไอ้รถพวกเนี้ยจริงๆแล้วโช้คฝาโปร่งไปหมดแล้วคุณต้องดูแล
ป่ะ
อาเจ๊งอ่ะอย่าร้องไห้นะ
ลองฟิล <laughs>
รอคนนะ อันนี้เราอยู่ในช่องถอยอ่ะ
ใช่ครับ
<coughs> เราต้องขับแบบยังไงขับดีๆรีวิว
ขับก็ขับรีวิวสั้นๆขับไปคุยไปกระจกเป็นไงพี่ดูลำบากหน่อยนะ
หูกระจกเล็กมาก
กระจกเป็นไอ้นี่
กระจกหีหมูหีหมูไม่ใช่หูหมี
JTC เบาๆ
อ๋อ โอเคถอยต้องยกอะไรปะ
<laughs> ก็
อ๋อยก
หกเกียร์พี่ แป๊บนึงนะ
ผมเป็นสายเบิ้ลคัด สายออกไฟแดง
พี่ขับอะไรก็ดูแรงไปหมดนะ
ไม่เนาะ
มีแต่คนถามว่าขับจังเลยรถทำไมกูแรงจัง
โอ้โห ระยะเลี้ยวคุณแม่งโคตรกว้างเลย ระยะกว้างจัด
เป็นไง DC5
มัน firm ต้องบอกรถ firm นะบีมขับรู้สึกเดี๋ยวลองช่วงล่างหน่อย อะไรก็ต้นมอไซ โอ้ยตกหลุมตกอะไรไม่มีเสียงนะ
อันนี้ลองด้วย
นี่วิ่งกี่โลอุ้ย
วิ่งจากญี่ปุ่น
โอ้ย
อันนี้ ลองด้วยความปลอดภัยนะไม่มีอันตรายนะ
ครับ เนี่ยค่อยๆขับช้าๆรถเยอะเราก็ไม่เหยียบ
ค่อยๆขับ คือ เผื่อให้คนอยากดูรถญี่ปุ่น feel เป็นไงให้พี่บีมรีวิวให้เลย
ใช่
เปิดแอร์ได้นะคันนี้สบายสบาย
ไหนลองดิลองดิ
เปิดแอร์ได้สบาย
ลอง DC5 บิมเคยขับไว้ที่อเมริกาตอนแรก
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดแอร์ดิ
เปิดได้เปิดได้พี่เปิดได้เปิดยังเปิดเปิดเลย
เปิดได้นะ เปิดเลยนี่ไง
ก็ให้พี่เป็นกูรูรีวิวแล้วกัน
ขออนุญาตนะ ต้องโฉกนะบางคนขับรถ วีออสว่ะซักเหงื่อว่ะ เราเล่น
feel เป็นไงต่างกัน
แก๊งวีออสดันแม่งเลยแล้วกันรู้เรื่อง นะ
<laughs>
ชลบุรีรู้จักเดี๋ยวผมจะพาไปไหนนั่นเรากลับรถใช่ปะ
กลับรถแล้วก็ออกนั่นนิดนึงแค่ลอง feel ขับไม่เกิน80อยู่ในมาตรฐาน
นี่วิ่ง นี่วิ่ง60เอง
ไม่อยากดราม่าอะไรนะเราบอกก่อน
โน
แต่เราก็ต้องขับมารีวิวให้ดู
เข็มขัดยังรัดถึงคอหอยเลยสั่ตว์รัดคอได้กว่าอะไรเฮีย
ใช <laughs>
<laughs> นี่เราขึ้นมาอุ้ย ปี๊บปี๊บปี๊บเด็กปี๊บ
เป็นไงพี่ feel ต่างกับ B ไหม
ดีนี่ผมวิ่งรอบต่ำนะต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ใช้รอบเลย บีมเพิ่งรู้ว่า DC5 เนี่ยสภาพที่เนี้ยบๆอย่างเงี้ยนะปกติขับรถแข่ง เข้าใจป่ะอันนี้คือเรียกว่าแม็กไลท์ภายในการเก็บเสียงดีหมดเลยนะ
ใช้งานได้
แล้วพวงมาลัยคุณเป็นโรคจิตคุณชอบ personal เหมือนผมเลยว่ะการไม่ต้องยกลิเก
อันนี้บอกก่อนเพราะเครื่อง B ขับมาทางไกลเปลืองน้ำมันนะ
อะไรดีวะ
เครื่อง K ประหยัดกว่าพี่เบม
เนี่ยลอง
พี่เบม
ไม่ก็ดี
พี่เบม
สามเกียร์เนี่ย
พี่เบม
ยังโอเคไปจบ
พี่เบม
ได้อยู่โอเค ไม่ถือว่าเป็นรถนี่เดิมใช่ป่ะ
เดิม
กล่องเดิมด้วยฮะ
กล่องญี่ปุ่นกล่องฟิลครับพี่กล่องเสียบปลั๊ก
แต่ยังไม่ได้เปิดรอบสูงกว่าเดิม
ไม่ได้คือกล่องเสียบปลั๊กเสียบใช้งานได้เลย
อ๋อกล่อง plug-in ก็คือเพิ่มน้ำมันนิดหน่อยเพิ่มไฟนิดหน่อย
เสียบเลย ใช่ stage หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จาก standard เดิม
ใช่
เข้าใจละ
เพื่อปลดล็อก180ไม่งั้นมันล็อก
เข้าใจละอ๋อนิดเดียวมันก็เลยไม่รู้สึกแบบน่ากลัวไง
ใช่ ไม่ได้กล่องเสียบปลั๊กใช้ได้เลย
เพราะบิมเทียบแล้วที่บิมรู้สึกนะ K เนี่ยจะเป็นรถเหมือนถ้าเป็นเขาไม่เอารหัสเครื่องนี้ไปใส่ใน CRV หรอกถ้าแม่งไม่ใช่ เครื่องที่มีเขาเรียกเป็นเครื่องระดับกลางอะ
อืม
คือ CC สูง power band ที่ให้เนี่ยมาการพุ่งมันจะไม่เหมือน B ออกตัวคือเจ็ดเป็ดเลยแต่อันนี้มันจะแบบชูดรอบกลาง
ไป มัน
เหมือน touring อะถ้าเป็นรถก็เทียบกับ touring เนี่ยตรงนี้แบบปลอดภัย
แต่ถ้า
ลองโค้งหน่อยนะ
นี่ผมก็เซ็ตหมดเลยนะช่วงล่าง
อุ้ย ช่วงล่างโคตรดี
step คือถ้าเอาแรงก็เป็น K20 24อย่างนั้นท่อนล่าง
K20 24ครับ
นะคือแรงกว่านี้เลย
ขอเกียร์หนึ่ง เนี่ย smooth นะ smooth เอาแค่นี้เนาะ
แค่นี้พอแล้ว เป็นไงพี่สรุปให้หน่อยเครื่องต่างกับ
ดี
B ไหม
ต่างจาก B เยอะก็คือคนที่ชอบ K ชอบความนุ่มนวล ขับใช้งานผมว่ารหัส K โอเคถ้าไปวางรถที่ใหญ่นะ
ประหยัดน้ำมันกว่า B นะเพราะ B มันรอบสูง
เยอะ นั่นมันใช้รอบไงเป็นรถใช้รอบเขาเรียกว่า ไส้ในก้านสูบอะไรต่างๆมันทำมาต่างกันมันเทียบกันไม่ได้มัน
นี่พี่เหยียบเบรกมั้งวะเนี่ย
เครื่องคนละเบอร์เดียวเดี๋ยวเลี้ยวแบบมีละ
<laughs>
ไปช่วงล่างมันดีว่ะ นะ
นี่เบรกเดิมแล้วพี่
เนี่ยยูเวนโทได้ด้วย
เชียไม่น่าแล้วพอแล้ว
<laughs> ยูเวนโท
พอแล้ว
โยก แต่รถมันแรงนะชกดิ
นี่แก้ฉกเลยนะ ได้เท่านี้โอ้พี่เบม โอ้ย
เฮ้ยรถดีรถดี นะ
ได้ดีครับวันนี้ก็
เฮ้ยรถคุณนี่ช่วงล่างดีเงียบแล้วก็ part เพิร์ดเนี่ย ไม่กระพือเลย
ผมมีร้านดีที่บอกไงอินเนอร์เขาดูให้หมดเลยผมขับอย่างเดียววันนี้ก็เปลี่ยนสามประตูแล้วขับคันนี้เลย
ไม่จริง
จริงผมก็คือไม่ได้ดูรถ
คุณไม่มีบ้านให้จอดรถหรือไงวะ
ใช่เดี๋ยวผมพาไปคือเราอ่ะเราใช้รถเราไม่มีเวลาจอดแล้วก็พี่ดูให้ผมหน่อยน้ำมันเครื่องพร้อมใช้ตลอดทุกคัน
ผมไม่เคยเจออู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวพาไปผมเนี่ยสามประตูคันละสามประตูใช่ไหมผมก็ไปจอดทิ้ง
พาไป educate หน่อย
แล้วก็เปลี่ยน DC5
โอเค
ใช่เขาดูให้หมดเลยพร้อมใช้เติมลมเรียบร้อยทำนัดจัดการเลย
จริงเหรอ
เขาก็บอกเนี่ยเห็นพี่บีจะไปออกรายการเขาบอกดีนะเตรียมให้รถเรียบร้อย
นี่เต็มเรียบร้อยจริง
ใช่พร้อมใช้งาน
แต่น้ำมันเติมหน่อยนะบอกเขาด้วย
เพิ่ง500ก็หมดมานี่ไงมาพัทยา
คุณจะเติมบ้านเลย500รถคุณขับเคยี่
มันหนักมันหนักมันหนัก
เป็นฉันฉันเติม 1,500 แล้ว
มันหนัก
หนักครับ
อ่ะรถแข่งเขาเติมเต็มมั้ยเขาไม่เต็ม
ผมเติมเต็ม
อ๋อเหรอ <laughs> คนบ้าว่ะ
รถผมเฮ้ยนี่ผมแข่งนี่ผมเติมเต็มถังตลอดนะ
ปกติเขาก็หยอดกันนะ
ผมเติมเต็มถัง
อ่ะโอเคสรุปเป็นไงพี่
สรุปเป็นรถที่ดีนะแล้วก็ใครที่หาไว้ตอนนี้ราคาเป็นไง
โอ้ขึ้นผมซื้อตอนนั้นไม่ถึงล้านตอนนี้ล้านปลายๆแล้ว
เนี่ย
ใช่
รถนี่นะ
ใช่ ดูนะดูนะผ่านมาหมดแล้วซูเปอร์คนเท่าไหร่
มันแพง สมัยก่อนผมซื้อที่อเมริกา
ซูเปอร์หลักแสน 7-8 แสน9 แสน
ไม่ผมซื้อล้านกว่า
ล้านกว่าแต่ตอนนี้
ขายไป3 ล้านนี่ดีใจ
โอ้โห นี่ก็ตอนนี้ก็เท่านี้นะ
ตอนนี้แม่งซื้อ 4-5 ล้าน
2J 2J 6 MT
2J 6 MT ผมเคยมีใน body ถ้าผมแต่ผมไม่เคยเครื่องตัวนั้นไม่เคยน็อกแต่ถ้าผมซื้อ short block อะ 70,000 มี
2J นี่ทนนะเครื่องอะทนพี่ได้
60,000 มีทน คือทนตีนได้อะบูทถึง 2 บาร์แต่ลากยาวไม่ได้สันดานเครื่อง
RB อะ
2J หรือเครื่องที่ไม่ได้ทำไส้นะหรือต่อให้คุณพ่อคุณแม่ทำแรงม้าสูงอะเวลามึงแฮด มันแฮดไม่ได้เกินประมาณ5 โล 10 โลเพราะ temp ท่อไอเสีย temp เทอร์โบอะตูดมันแดงอุณหภูมิเป็นหมื่น
พอ ไว้คลิปต่อไปเผื่อเล่าเรื่องพวกนี้หน่อยคุณนี่มันเนี่ยเวลาคุยเรื่องรถในสายตาแววตา พอวันนี้
เดี๋ยวรู้จัก
ซ้อมนะซ้อมผมเลยนะ เดี๋ยวมี
ไม่เป็นไรอู่นี้
บินตาม
โอ้ยเจ้าของอู่แม่งรอแล้ว
โอเค โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณมากทอย
บ๊ายบายเจอกัน
ไป
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。